สมเด็จหลังรูปรุ่นสอง เขาบอกว่าเป็นของเก๊เพราะมันตื้นเบอร์และเกิดจากการถอดพิมพ์ไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์ พระแท้เหมือนเก๊พระเก๊เหมือนแท้ ด้วยจริตหลวงพ่อท่านไม่ไม่เอาผีมาเข้าพระ สวัสดีครับ หลังรูปเก่งดีต่อเป็น episode ที่สองคือ รุ่นสองนะ episode แรกก็คือรุ่นหนึ่งนะครับก็ผมว่าเข้าใจง่ายนะสำหรับการ พิจารณาพระสมเด็จหลังรูปรุ่นแรกและก็รุ่นหนึ่งใน อี พี ที่ผ่านมา อี พี นี้คือ อี พี ที่สองสมเด็จหลังรูปรุ่นสอง มันเป็นเรื่องน่าสงสัยก่อน คุณต้องเข้าใจก่อนว่ากายภาพของพระหลังรูปรุ่นสองเนี่ย ผิดแผกแตกต่างแยก คนละเรื่องเลย กับมาตรฐานการเล่นพระ งงนะ ไม่ต้องงง เอาง่ายๆ ถ้าดูหลังรูปรุ่นสองนะ พระแท้เหมือนเก๊พระเก๊เหมือนแท้ <laughs> คืออะไรอ่ะเขาเป็นพระถอดเขาเป็นพระถอด ถ้าเกิดว่า พระเก๊เหมือนแท้เนี่ยคนจะนึกถึงว่าเป็นพระที่ออกจากแม่พิมพ์ชัดๆถ้าวางเรียงกันหรือให้หยิบจับเนี่ยเขาจะหยิบ พระสงครามลาวและพระถอดถอดขาวๆอย่างองค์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 ที่แสดงให้เห็นเนี่ยที่เป็นของแท้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นของเก๊เพราะมันตื้นเบอร์และเกิดจากการถอดพิมพ์ไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์ นะ ย้อนกลับมาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ผมก็สงสัยเหมือนกับทุกคนในสายนี่แหละ ผมก็สงสัยเหมือนกับ ก็ตอนที่ผมเริ่มเล่นพระใหม่เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นกับพระสมเด็จรุ่นนี้อ่ะ มันเหมือนพระเก๊อ่ะ แล้วก็เป็นปูนนะปูนเหมือนกันหมดเลย เหมือนทำมาครั้งเดียววาระเดียวอ่ะซึ่งมีปริมาณเยอะๆอ่ะไม่เหมือนกับพระปกโพเก้าใบหรืออ่าพวกมะอาอุอ่ะที่ที่มีมวลสารที่โขลกมวลสารทำกันอ่าแยกแตกต่างหรือว่ามีมวลสารอ่าที่ไม่ลงตัว น่าจะนะอนุมานได้ว่า แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ของหลังรูปใหญ่รุ่นแรกอ่านะก็คือว่าที่ที่มีญาณอิติแล้วนะที่ผมเกริ่นนำตั้งแต่ อี พี ที่แล้วว่าถูกนำมาถอดนะถอดคือจากจากการปั๊มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเป็นองค์พระแล้วเนี่ยเอามาถอดพิมพ์ หรือการก๊อปปี้บนอ่าบนของที่เหนียวนุ่มก่อนแล้วพอแข็งตัวเนี่ย จึงนำมาพิมพ์พระนะครับ น่าจะหายสูญหายหรือ โรงงานไม่ส่งมอบแม่พิมพ์ให้ หรือการทำครั้งนั้น เป็นการทำโดยโรงงานจึงได้พระมาจำนวนน้อยมากสำหรับหลังรูปใหญ่ คิดตามนะคือว่าผมก็คิดแบบนี้ว่า แม่พิมพ์มันไปไหนอ่ะสมเด็จสมเด็จรุ่นนี้แม่พิมพ์มันไปไหน หลวงพ่อจึงทำการถอดพระ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ทำเป็นพระสมเด็จเนื้อสีขาวแบบที่เราเล่นหากันทุกวันนี้ เออนะนี่คือสมเด็จหลังรูปรุ่นสองที่เรากล่าว เนื้อหาเป็นปูนแป้งนะครับขาวๆรายละเอียด มันมันยากนะใช้ skill สูงเพราะเป็นการถอดพิมพ์นะครับการกดแม่พิมพ์การกดแม่พิมพ์ การไล่เนื้อบางทีบางองค์จะไล่เนื้อไม่ชนขอบดูได้สำหรับพระแท้นะครับไล่เนื้อไม่ชนขอบความหนาจะพอๆกันจะไม่หนามากจะไม่บางมากแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีมีบางองค์ที่หนาเกินไปก็มีแต่ให้ดูกายภาพการตัด การตัดเป็นสำคัญเพราะมันต้องใช้การจดจำตำหนิเนี่ยแทบจะบอกไม่ได้เลยนะครับ เพราะนั้น หลังรูปรุ่นสอง จึงต้องใช้ skill สูงพอสมควรในการเล่นนะครับ ด้านหน้าก็คือสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จแบบนี้ด้านหลังก็คือ หลังรูปรุ่นแรกใหญ่มียานะอิติโค้งนะครับมีรูปหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อกวย เนื้อ เนื้อค่อนข้างดูง่ายถ้าเกิดคนผ่านพระเยอะๆเนี่ยจะดูง่ายมากนะครับก็จะมีการแตกลายงาบ้างนะครับจะแข็งๆบ้างจะมีน้ำปูนที่เป็นแบบเหมือนสนิมเหมือนเหมือนตะกรันที่เป็นคุณเคยดูการผสมปูนไหมปูนซีเมนต์เนี่ย ซึ่งพอค้น คุยคุยไปปุ๊บเนี่ย ปูนมันจะตกฝ้าขาวด้านหน้าไอ้ตรงนั้นน่ะ มี เมื่อมันแห้งแล้วเนี่ยมันจะเกลอะกังอยู่ข้างหน้าเอาไว้ดูได้ในสมเด็จบางองค์นะในสมเด็จบางองค์นะครับ ซื้อหานะครับก็ต้องผ่านการพิจารณาจากบุคลากรในสายเป็นสำคัญ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเสียจนแบบว่าโอ้โหเล่นไม่ได้เลยเขาเล่นกันจัดเป็นมาตรฐานมานานนมแล้ว เนื้อหาเนี่ยสำคัญแล้วถึงจะไปดูพิมพ์พระ เห็นไหมแปรผกผันอีกแล้ว ถ้าพระที่เกิดจากแม่พิมพ์เราต้องดูพิมพ์เป็นสำคัญก่อนที่จะไปดูเนื้อหา นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ว่าเออหลังรูปรุ่นสองเนี่ยเป็นแบบนี้ ส่วนรุ่นสองอีกแบบหนึ่งก็คือคืออะไร หลังรูปรุ่นสองที่เรียกว่าสมเด็จหลังรูปหน้าเดียว ผมจะเรียกว่ารูปเหมือนหน้าเดียวหลวงพ่อกวย นะครับเกิดจากอะไรเกิดจากองค์นี้ อ่าที่ที่เปรยไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ผมคล้องคออยู่เนี่ย เกริ่นนำก่อนว่าพระองค์นี้ผมได้มาจากลูกศิษย์ใกล้ชิดเลย ได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีกล่องด้วยมีกล่องเป็นพระที่บางมากแทบไม่ได้ใช้นะแทบไม่ได้ใช้เลยองค์นี้ผมคล้องคออยู่และมีกลุ่มคนนะที่พยายามอ่ะที่มันพยายามสวดพระองค์นี้หรือดิสเครดิตพระองค์นี้ให้ตกเป็นเก๊ผมไม่สนใจหรอกไม่สนใจหรอกเพราะอะไรอ่ะเพราะว่า มันมีเหตุอยากฟังใช่ไหมอ่ะมาดู องค์นี้คือต้นแบบของพระสมเด็จรูปเหมือนหน้าเดียว อินเสิร์ตภาพไปดูเลย องค์นี้นะองค์นี้นะคือองค์นี้คือ องค์ที่เป็นต้นแบบนะครับยานะอิติข้างบนเห็นไหมเอียงเห็นไหมเอียงเอียงนะครับแนวอักษรและหลวงพ่อก็เอียงตามต้นแบบใช่ไหมเอามาเทียบกันเลย หมายถึงว่าต้นแบบนะแล้วก็ ตัวที่ถอดออกมานะครับ องค์ที่ถอดออกมาถูกพิมพ์ลงบนของหนึกนุ่มหรือวัสดุหนึกนุ่มเพื่อทำแม่พิมพ์ความบางนะครับความบางของ พระต้นแบบมันจะไปติด ในทุกๆองค์ ที่พิมพ์ออกมา ชัดเจนชัดเจนอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วนะครับ และการที่ตัดเฉือน หลังรูปตอนเปียก เราต้องเข้าใจกันทีพอเปียกปุ๊บเนี่ย ตัดชึบ ตัดชึบตัดชึบตอนอ่อนนุ่ม มันหลุบหรือมันยุบมันยุบตามแรงกดใบมีดไงเพราะนั้นอ่ะสี่มุมสี่มุมของพระสมเด็จรุ่นนี้ ต้องหลุบหรือ ยุบตามต้นแบบคือองค์นี้ถูกไหมเพราะนั้นอ่ะมันก็ขอมันก็สอดคล้อง พ้องกันนะครับกับ หลังรูป ที่ตัดออกมาเป็นชิ้น นะครับ เห็นไหมฮะว่าสมมติฐานเนี้ยมันไม่ได้เลื่อนลอยมันคือความจริงและก็พิสูจน์แล้วว่า รูปเหมือนหน้าเดียวนะครับ ของหลวงพ่อกวยเนี่ยซึ่งจัดมาเป็น อยู่ในชุดของสมเด็จหลังรูปรุ่นสองเห็นไหมฮะผมผนวกเอาไว้นะฮะ ย้ำเลย สมเด็จหลังรูปรุ่นสอง นะครับมีสองพิมพ์คือพิมพ์แรกก็คือถอดจากอะไรถอดจากพระสมเด็จหลังรูปรุ่นแรก ยานะอิติโค้ง ซึ่งไม่ใช่สงครามลาวนะสังเกตที่ฐานจะโค้งมนไม่เป็นเหลี่ยม นะครับจะมาบอกว่าถอดจากสงครามลาวผมไม่เชื่อและเป็นไปไม่ได้เขาจะถอดจากพระสมเด็จหลังรูปรุ่นแรก แบบใหญ่นะครับ ส่วน พระสมเด็จรูปเหมือนหน้าเดียวหรือพระผงรูปเหมือนหน้าเดียวของหลวงพ่อกวยที่จัดอยู่ในรุ่นสองซึ่งมีเนื้อหาเหมือนกันเลยแบบเดียวกันเลย ถอดพิมพ์มาจากพระสมเด็จองค์ต้น ที่ตัดมาเฉพาะหลังด้านหลังส่วนด้านหลังของพระสมเด็จหลังรูปเล็ก โอเคไหมผมว่า อี พี นี้หรือ episode นี้ปลดล็อก ปลดล็อกแล้ว หาย ข้อข้องใจอีกแล้วในเรื่องของ ความเป็นมานะครับทำไมต้องถอด ทำไมต้องก๊อปปี้พระตัวเอง แม่พิมพ์ไปไหน และสร้าง มาจำนวน มากๆในคราวเดียวกันเพราะมีเนื้อหาแบบเดียวกัน ตรงนี้ผมยังไม่ไม่ไม่ปฏิปต่อว่าใครช่วยสร้างหรือสร้างยังไงก็ต้องไปถามหรือว่าหาข้อมูลกันอีกต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือตกผลึกแล้วล่ะแล้วก็สมบูรณ์พร้อมแล้วล่ะที่ผมถ่ายทอดให้นะครับถือว่าครบถือว่าครบแล้วก็สรุปเลยว่าหลังรูปรุ่นสองก็เนี่ยมีแค่สองแบบแบบถอดพิมพ์เนื้อขาวๆปูนๆแป้งๆส่วนอิทธิปาฏิหาริย์หรือ ประสบการณ์ ที่สุดแล้วในความเป็นสมเด็จหลังรูปเก่งดีขอพรโชคลาภอธิษฐานเอาเถอะกำพระให้แน่นๆมองหน้าหลวงพ่ออธิษฐานนะครับขอพร คุณจะได้รับ พรอันประเสริฐหรือ สิ่งที่ท่านปรารถนา นะครับ ส่วน เมื่อก่อนมีการกล่าวว่าพระสมเด็จรุ่นนี้ สร้างจากผงกระดูกผี หน้าแข้งผี ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าด้วย ด้วยด้วยด้วยจริยวัตรหลวงพ่อด้วยจริตหลวงพ่อท่านไม่ไม่เอาผีมาเข้าพระ นะครับแล้วผมก็เฉยๆสำหรับคนที่เรียกว่าพระผงรุ่นกระดูกผีเมื่อก่อนนะเรียกกันมาเป็นพื้น ก็ก็ไม่รู้ก็พิสูจน์เอาอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมัน มัน มันค่อนข้างจะเลือนลางนะเพราะไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับก็ละไว้ในฐานเข้าใจใครอยากจะได้อิทธิปาฏิหาริย์อะไรก็ยังไงก็ดูเอาดูเอาเอาตามพอสมควรนะครับก็วันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับเสียงแหบเสียงแห้งอีกแล้วเพราะว่าอะไร ก็เนี่ยมาพูดให้ทุกท่านฟังเนี่ยนะอยากให้ทุกท่านได้รับความรู้นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับ Channel YouTube นี้แล้วก็ ผู้ที่จะแอดไลน์ส่งข้อมูลหรือส่งรูปพระมาตรวจสอบ แอดไลน์ Official นะฮะง่ายเพราะไลน์ผมเต็มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะมาพบผมด้วยตัวเองโทรนัดหมายล่วงหน้าก่อนเพราะบางทีอ่ะตอนนี้โอ้โหอีเวนต์แม่งไม่มีเว้นเลยนะครับก็ขออภัยด้วยบางทีมาที่ร้านแล้วไม่เจอผมนะครับก็พันทิพย์เงาวันชั้นสองเดินเข้ามาในสุดเลยร้านต้อมสำนักจันทร์นะครับวันนี้ bye bye สวัสดีครับ
ช่องทางการติดต่อของผมเนี่ยก็เบอร์โทรศัพท์เลยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ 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 แปด นะครับแล้วก็ทางไลน์ทางไลน์ผมก็จะอ่านไวนิดนึงก็ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ สำนักจันทร์นะครับตัวเล็กนะครับแล้วก็ทาง Facebook ต้อมสำนักจันทร์ทางเพจก็ต้อมสำนักจันทร์ YouTube ก็ เป็นช่องหลวงพ่อกวยเลยนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะพยายามตอบแล้วก็สงสัยอะไร ผมตอบคนเดียวแล้วก็ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้